สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต USA ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการย้ายเตรียมย้ายของป้านิตแต่ประการใดนะคะ แต่มีเรื่องที่จะเล่าสู่ฟังเผื่อเป็นข้อคิดให้สำหรับผู้หญิงหลายๆคนที่ต้องการจะแต่งงานกับฝรั่งนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเพื่อน ถามว่าสนิทไหม ก็ไม่สนิทมากนักนะคะ แต่ว่าก็เคยพบเจอกันที่ประเทศไทยแล้วเขาก็เคยให้ความช่วยเหลือป้านิตเกี่ยวกับหาที่พักที่กรุงเทพให้ในสมัยโน้นนะคะ แล้วทีนี้ทำไมป้านิตถึงอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ ถ้าหากเจอสถานการณ์แบบนี้ ก็คงจะต้องคิดนะคะ จะต้องคิด นั่นก็คือเพื่อนคนนี้เขาคบกับฝรั่งมานานหลายปีเลยนะคะ นานน่าจะคบกันมา 4-5 ปี อันนี้คือยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ผู้หญิงก็อยู่ประเทศไทยเขาก็ทำงานของเขาไปตามปกติ ฝรั่งก็ทำงานอยู่ที่อเมริกานี่แหละ เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอคบกันมา 4-5 ปีได้แล้วนะคะเขาก็ตกลงปรงใจกันที่จะให้ผู้หญิงมาอยู่ที่อเมริกา ก็คุยกันเรียบร้อย ฝ่ายชายก็เลยยื่นเรื่องขอวีซ่าคู่หมั้นให้กับผู้หญิงนะคะ เมื่อขอวีซ่าคู่หมั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะมีกฎอยู่หนึ่งข้อ ก็คือวีซ่าคู่หมั้นนี้ ถ้าหากว่าเดินทางมาถึงอเมริกาแล้ว จะต้องทำการจดทะเบียนสมรสภายใน 90 วันนะคะ ภายใน 90 วัน แล้วถึงจะไปอัปเดตเป็นกรีนการ์ดนะคะ ก็คือเขาก็มานะคะ มาเรียบร้อยแล้ว มาถึงอเมริกาเรียบร้อยแล้ว ก็อยู่กันไปจนกระทั่งถึงใกล้จะครบ 90 วัน ผู้ชายก็พาเพื่อนป้านิตเนี่ยไปจดทะเบียนสมรสนะคะ ไปจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผู้ชายก็จะยังไม่ปรับสถานะให้ภรรยาของตัวเอง นั่นก็คือถึงแม้ว่าจดทะเบียนสมรสแล้ว ก็คือจะต้องปรับสถานะเป็นผู้ถือกรีนการ์ด 2 ปีแรกก่อนนะคะ ผู้ชายก็ไม่ปรับสถานะให้ ก็คือผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ด้วยทะเบียนสมรสนะคะ จะอยู่ด้วยทะเบียนสมรสที่ฝรั่งจดทะเบียนสมรสให้ แต่ถามว่าผู้หญิงสามารถที่จะกลับประเทศไทยได้ไหม กลับได้นะคะ โดยใช้พาสปอร์ตไทย ใช้พาสปอร์ตไทย แต่เขาไม่มีกรีนการ์ดนะคะ เพราะว่าสามีไม่ได้อัปเดตสถานะให้นั่นเอง ถ้ากลับประเทศไทยนั่นก็หมายถึงว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินทางกลับเข้ามา นอกจากว่าสามีของคุณจะไปทำเรื่องวีซ่าคู่สมรสให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องคนนี้เพื่อนของป้านิตเนี่ยเขาก็อยู่แบบนี้มาตลอดนะคะ อยู่มา 8 ปีนะคะ ที่อเมริกาเนี่ยอยู่มา 8 ปีเลยนะคะ ด้วยที่ไม่มีกรีนการ์ด ไม่มีวีซ่านั่นเองนะคะ ก็อยู่แบบนี้มาแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะ แล้วฝ่ายชายเองก็ไม่ต้องการให้ผู้หญิงไปทำงาน ไม่ต้องการให้ผู้หญิง ไปไหนเลย ประมาณว่าเกิดความหึงหวงนะคะ เห็นเขาเล่าสู่ฟังว่าเขาจะหึงหนูมากเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไม หนูจะออกไปไหนไม่ได้เลย จะออกไปไหนอ่ะคนเดียวไม่ได้เลย จะต้องอยู่บ้าน แล้วก็ล็อกรั้วบ้านให้เรียบร้อย ในเวลาที่เขาไปทำงานนะคะ จากนั้นก็อยู่กันมาถึง 8 ปี พอถึง 8 ปีแล้วเนี่ย ฝ่ายผู้หญิงก็มาจับได้ว่าทำไมสามีตัวเองเนี่ย ถึงไม่เคยวางโทรศัพท์เลย เข้าห้องน้ำก็ถือโทรศัพท์เข้าไปด้วย ไปอาบน้ำก็ถือโทรศัพท์เข้าไปด้วย แล้วบางทีก็จะได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์เล็ดลอดออกมาจากห้องน้ำด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วมันก็บ่อยเข้าบ่อยเข้า ฝ่ายหญิงก็พยายามที่จะถามว่ายูจะอัปเดตสถานะให้ฉันเมื่อไหร่ จะยื่นขอกรีนการ์ดให้ฉันเมื่อไหร่ ฝ่ายชายก็มีแต่บ่ายเบี่ยงนะคะ มีแต่บ่ายเบี่ยง ก็ไม่ทราบว่าเหตุผลกลใดนะคะ เสร็จแล้วจนกระทั่งผู้หญิงคุยตรงๆว่าเนี่ยอยู่มีผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมเขาก็น้องเขาก็ถามตรงๆแบบนี้แหละนะคะอยู่มีผู้หญิงคนอื่นใช่ไหม ฝ่ายชายทีแรกก็ปฏิเสธนะคะ ก็ปฏิเสธ จนกระทั่งจำไม่ได้เหมือนกันว่าน้องเขาทำอย่างไรนะคะ น้องเขาก็เลยไปเจอนะคะ ไปเจอ Facebook ของผู้หญิงที่สามีตัวเองนั้นติดต่ออยู่คุยด้วยอยู่ เป็นเด็กผู้หญิงจากฟิลิปปินส์นะคะ อายุประมาณ 25 ปีถึง 30 ปีประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือยังเด็กมากสำหรับเขาก็คือเขาเนี่ยอายุ 50 กว่าแล้วนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าคุยกันนะคะ ซักถามกัน จนมุมด้วยหลักฐาน ฝ่ายภรรยาของเขาเนี่ยก็เลยเอาโทรศัพท์ เอา account ของผู้หญิงมาให้ดูนะคะ เขาถึงยอมรับ พอยอมรับแล้วนี่ ภรรยาก็บอกว่าเราหย่ากันดีไหม ฉันก็จะกลับประเทศไทยของฉัน แต่ฉันขอเงินสักก้อนได้ไหม เพราะฉันมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเป็นเวลา 8 ปี ฉันไม่ได้มีรายได้อะไรจากคุณเลยนะ นอกจากว่ารายได้เล็กๆน้อยๆที่ฉันทำงานฝีมือขายในเว็บไซต์แค่นั้นเอง อยู่พอที่จะ support ฉันด้วยเงินสักก้อนหนึ่งได้ไหม ฝ่ายชายทีแรกก็บอกว่า ถ้าอยู่กลับประเทศไทย ถ้าอยู่หย่ากับฉันเนี่ย อยู่จะไม่ได้อะไรแม้แต่ดอลลาร์เดียว นอกจากตั๋วเครื่องบิน นี่เป็นคำพูดที่ออกมาจากสามีของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วน้องเขาก็ทักมาเล่ามาคุยกับป้านิดนะคะว่าตัวเองจะทำยังไง อันที่จริงก็บอกน้องเขาไปหลายครั้งแล้วว่า ถ้าเป็นแบบนี้สถานการณ์แบบนี้มันไม่ดีหรอก อย่าได้ก็อย่าเถอะ กลับไปตั้งหลักใหม่ที่ประเทศไทยป้านิดก็บอกน้องเข้าไปอย่างนี้นะคะ จนกระทั่งถึงเวลาที่จะกลับ เขาก็ให้เงินน้องเขาก้อนหนึ่งแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องเขาก็ไม่ได้บอก น้องเขาก็เดินทางกลับประเทศไทยคนเดียว พอกลับไปถึงประเทศไทยน้องเขาก็ตรอมใจอยู่สักพักนึงแหละนะคะ เพราะว่าป้านิดกับเขาก็คุยกันตลอดอยู่ แล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็บอกน้องเขาปลอบใจน้องเขาบอกว่าเมื่อมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย เขาได้โทรมาหาบ้างไหม ได้คุยกันติดต่อกันบ้างไหม จดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อยหรือยัง น้องเขาก็บอกว่ายังเลยพี่ เขาไม่ยอมเซ็นหย่าให้เลย ไม่ยอมทำอะไรให้เลย ว่างั้นนะคะ จนกระทั่งน้องคนนี้เขาก็ไปส่อง Facebook ของเด็กผู้หญิงฟิลิปปินส์ ปรากฏว่าเขาก็ไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ไปอยู่กับครอบครัวของเด็กผู้หญิงที่ฟิลิปปินส์นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปแต่งงานหรือเปล่า ทั้งที่ทะเบียนสมรสยังอยู่กับผู้หญิงอยู่นะคะ ผู้หญิงขอใบหย่า ถ้าหากว่าไม่หย่าไม่เซ็นหย่าให้ต่อหน้า ก็ขอให้ส่งใบหย่าไปให้ทีหลัง เขาก็ไม่ยอมส่งไม่ยอมทำอะไรเลยนะคะ ก็คือแทนที่มันจะเป็นโมฆะ แทนที่จะยื่นหย่าแล้วก็ส่งใบหย่าให้น้องเขา ผู้ชายไม่ทำอะไรเลยนะคะ จนกระทั่งน้องเขาก็ได้ไปเข้าเว็บไซต์หาคู่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปเจอกับผู้ชายชาวเยอรมันนะคะ ก็ปรากฏว่าน้องเขาไปเล่าให้ผู้ชายคนนี้ฟังว่าอดีตของตัวเองกับสามีคนเก่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้ ผู้ชายเขาก็ดีดีนะคะ ก็คือแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อน้องคนนี้มาก ก็เลยไปเจอน้องที่ประเทศไทย แล้วก็ไปอยู่ที่ประเทศไทยเดือนกว่าๆ ก็กลับไปที่เยอรมัน พอกลับไปที่เยอรมันแล้ว เขาก็ยื่นเรื่องขอวีซ่าให้น้องเขาไปอยู่เยอรมัน 6 เดือนนะคะ ไปอยู่ 6 เดือน พอ 6 เดือนแล้วน้องเขาก็กลับไปประเทศไทยอีกรอบหนึ่ง ไปอยู่ได้สัก 3-4 เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วผู้ชายก็ยื่นขอวีซ่าให้กับน้องคนนี้ไปเที่ยวเยอรมันอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นความโชคเขาเรียกอะไรอะเป็นความโชคดีในความโชคร้าย และในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะคะ อันนี้เป็นข้อคิดเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะมีแฟนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันกำลังคบกันอยู่เนี่ยประเทศไหนก็ตามนะคะ ขอให้ถ้าหากว่าเอ้ยมันไม่เข้าท่าแล้วแหละ ให้ก้าว ถอยออกมานะคะ ให้ ถอยหลังออกมา เพื่อที่จะมองไปข้างหน้า นะคะ อย่าไปจมปลักอยู่ตรงนั้นโดยเปล่าประโยชน์นะคะ 7-8 ปี ใช้เวลาเสียเวลาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าดีๆ มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังในคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ